เหรียญสิบสตางค์รู ปี ลศหนึ่งสามศูนย์นะครับ ซึ่งก็เป็นปีที่ ยังพบเจอได้อยู่นะครับ ตามแผงขายเหรียญ ตามตลาดขายเหรียญ หรือตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีทั้ง สภาพค่อนข้างดีนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน ที่มีการสึกหรอ สภาพผ่านการใช้งาน ที่เคยซื้อเข้ามาไว้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ ประมาณไม่เกินเหรียญละ ห้าสิบบาทนะครับ